ครับส่วนอันนี้ก็คือทองแดงนะครับ ทองแดงเมื่อวานกิ่งเมื่อวานก็ตัดเอาอยู่ช่วงนี้ครับ จากโคนใหญ่ที่แบ่งไปให้น้องเขา อันนี้ก็พอเขาออกช่อดอกปุ๊บแน่นอนครับอันนี้ยอดเขาก็แตกอันนี้กิ่งเล็กๆเองนะครับกิ่งเล็กๆเอง แต่ว่าก็แตกได้สองยอดนะครับดอกเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับก็จะอม เป็นสีทองแดงนะครับเหลือบสนิมเขาเรียกสีสนิมเนาะ ออกทองแดง ชมพูแดงอมม่วงเอ้ยอมส้มนะครับนี่ข้างในเขาจะเป็นอย่างนี้ นะครับ จริงๆถ้าดินดีๆเนี่ยดอกเขาจะกว้างกว่านี้นะครับดอกจริงๆทองแดงเป็นพันธุ์ที่ดอกใหญ่ครับแต่นี่มันเป็นดิน นะมันก็เป็นพื้นปูนมันเป็นดินที่ถมบนบ้านจัดสรรนี่นะ มันลงไปลึกแล้วทีนี้มันอาจจะไปเจอชั้นดินที่เขาเอามาถมมาเทพื้น มันก็เลยทำให้มันอาจจะกินอาหารได้ไม่ดี ดอกก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ออกตลอดนะเนี่ยกิ่งอย่างเงี้ยเนี่ยฮะนี่กิ่งใหญ่ๆที่ผมว่านะครับ กิ่งนี้นะครับจาก โคนนี้ไปยาวเลยนะครับ อันนี้ยอดประมาณ ยอด10กว่านะครับยอด10กว่ายอดเกือบ20ยอดแล้วก็มีช่อติดไปด้วย อันนี้คือกิ่งใหญ่เลยหรือว่าจะ เอาจากช่วงนี้ก็ได้นะครับจากแยกตัวนี้มาจากแยกตัวนี้มามี2ง่าม3ง่ามแล้วก็มี3ง่ามตรงนี้แล้วก็มียอดที่ปลาย อยู่11ยอดนะครับเนี่ยจากช่วงนี้นะครับเนี่ย จากตรงจุดนี้เนี่ย จากตรงจุดนี้เลยนี่มุมนี้ ขึ้นมานี่ก็11ยอดแล้วครับเนี่ยแค่นี้ก็ถือว่าเยอะเลยนะครับ นี่ครับดอกเขาก็จะออกตลอดอย่างเงี้ย นะครับ สองสีใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าก็ต่างกันด้วยใบด้วยสีนะฮะพวก ที่เป็นทองแดงก็จะขึ้นอยู่งั้นตลอด ลองเลือกดูครับว่าจะเอาแบบไหนมั่ง อันนี้ก็เป็นกิ่งทองแดงนะครับอันนี้กิ่งทองแดงทองแดงนี้กิ่งจะยาวใบเขาจะน้อยครับนี่ฮะใบทองแดงจะน้อย ใบเล็กๆนะครับใบจะกลม ใบจะสั้นกว่าแต่ถ้าเป็น กันนี่ใบเขาจะยาว ก้านใบจะเป็นสีขาวตัวนี้จะอมสีม่วงหน่อยนึงนะครับกิ่งเล็กๆเขา อันนี้คือสังเกตง่ายเนี่ยเขาจะมี ปลายม่วงๆหน่อยนึงตัวนี้สังเกตที่ใบนะครับ เนี่ยพวกที่ใบของทองแดงก็จะออกเป็นอย่างเงี้ยจะมีปลายม่วงหน่อยแต่ถ้าเป็น แกนนี่เขาจะขึ้น เขียวมาเลยนะครับก้านใบจะออกขาวๆอย่างนี้ครับ